เก็บมูลค้างคาวในถ้ำเอามาทำปุ๋ยนะคะ ซึ่งเขาจะกว่าจะเก็บมาได้เนี่ยจะลำบากขนาดไหน เดี๋ยวติดตามในช่วงของเกษตรวันนี้ค่ะ
ค่ะและส่วนช่วงของข่าวกีฬานะคะ คุณสิริสารผลนะคะ ก็จะมีฟุตบอลต่างประเทศให้ติดตามกันหลายรายการค่ะ
ค่ะ
ปุ๋ยจากมูลสัตว์ที่ชาวสวนต้องการมากที่สุด คือปุ๋ยจากมูลค้างคาว เพราะมีธาตุอาหารมากกว่าปุ๋ยจากมูลสัตว์ชนิดอื่น แต่ก็หาได้ยากกว่ามูลโค กระบือหรือไก่ เพราะค้างคาวเป็นสัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยงกันอยู่ทั่วไป ตำบลบ้านแดน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ นอกจากเป็นแหล่งเที่ยวชมฝูงค้างคาวนับล้านตัว บินออกจากถ้ำบริเวณเขาหนอทุกๆเย็นแล้ว ยังเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้ชาวบ้าน ที่มีอาชีพเก็บมูลค้างคาวขายมานับร้อยปีอีกด้วย ค้างคาวที่อาศัยอยู่ในถ้ำดังกล่าวเป็นค้างคาวหนู ลำตัวเล็กเท่านิ้วหัวแม่มือคน กินแมลงเป็นอาหาร ชอบที่มืด อากาศถ่ายเทสะดวก จากการตรวจพิสูจน์ทางธรณีวิทยาพบว่า ค้างคาวหนูอาศัยอยู่ในถ้ำบริเวณนี้มาไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น ปีแล้ว มูลค้างคาวเป็นปุ๋ยชั้นเยี่ยมที่เกษตรกรต้องการ เพราะมีธาตุอาหารหลักและรองมากถึง สิบสาม ชนิด จาก สิบหก ชนิดที่ต้นพืชต้องการ มากกว่ามูลสัตว์ชนิดอื่น และมีปริมาณไนโตรเจนสูงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์
มีธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบเลยสิบสามชนิด แต่ว่าตัวที่เด่นๆก็คือว่าเราจะได้ ไนโตรเจนจาก จากเยี่ยวของค้างคาว แล้วก็จะได้ฟอสฟอรัสเพราะค้างคาวมันจะกินแมลง เพราะว่าหนึ่งหนึ่งชีวิตเนี่ย แมลงหนึ่งชีวิตมันมันให้ธาตุอาหารครบเลย เพราะแสงสะท้อน
อาชีพการเก็บมูลค้างคาวสันนิษฐานว่าเริ่มมีอย่างจริงจังตั้งแต่ปีพุทธศักราช
ที่มันกินแมลง แล้วโดนแสงแดดมันก็สะท้อน
สองพันสี่ร้อย ผู้ที่ประกอบอาชีพดังกล่าวต้องได้รับสัมปทานจากกรมป่าไม้ เพราะมูลค้างคาวเป็นของสงวน มีคุณสมบัติใช้ทำดินปืนได้ ในแต่ละวันผู้ที่มีอาชีพเก็บมูลค้างคาวต้องเสี่ยงชีวิต ปีนเขาสูงชัน มีเพียงพะองไม้ไผ่พาดตามแนวเขา การปีนขึ้นไปไม่มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตใดๆ ต้องอาศัยความชำนาญเท่านั้น แต่หลายคนก็ทำอาชีพนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ตอนนี้ป้าอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ถึงสามโมงสี่ ห้าสิบสาม
ปีนขึ้นเขาเนี่ยนะอายุห้าสิบสามยังขึ้นไหวอยู่เหรอคะ แล้วแล้วป้าทำอย่างนี้มาเป็นยี่สิบปี
ยี่สิบปี
ชินไหมคะป้าเหนื่อยไหมตอนปีนขึ้นมาจริงเหรอ
ชินแล้วตอนนี้
กลัวไหม
แต่มันไม่กลัวแต่มันก็เหนื่อยมั่งอะไรมั่ง
อืม
ตอนแบกขึ้นมามันก็เหนื่อย
เคยเคยท้อไหมคะป้าแบบ
ภายในถ้ำที่มืดมิด ผู้เก็บมูลค้างคาวใช้เพียงไฟฉาย และไม้กวาดเก็บมูลค้างคาวใส่กระสอบจนเต็มถุง ผูกปากถุงให้แน่นก็ส่งขายได้ทันที หรือนำไปหมักเพื่อผลิตปุ๋ย ตามปกติชาวบ้านจะเก็บมูลค้างคาวเฉพาะในเวลากลางคืน เพราะเป็นช่วงที่ค้างคาวออกไปหากิน และจะไม่ทำลายสภาพธรรมชาติ เพื่อให้ค้างคาวได้อาศัยอยู่ต่อไป